มูลไส้เดือนทำไมมาถึงมูลไส้เดือนเนี่ย วันนี้มาถึงมูลไส้เดือน ก็มาคิดว่า เอ๊ะถ้าหากว่ามันมีข้อจำกัดไงถ้าหากว่าเชื้อน้ำเอาดอกเห็ดมา มาให้อาหารเสร็จ ปีมีรอบเวลารอบเดียว เราก็ทำงานไม่ตรงกันไม่มีโอกาส เอาเชื้อไปใส่ต้นไม้ได้ เออ เราจะถนอมเชื้อให้มันอยู่ได้นานได้ยังไง ก็เอาเชื้อมาเดินแล้วจำศีลน็อกจำศีลไว้ กับอาหารเม็ด ที่อาหารเม็ดเคยทดลองแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แบบ พูดง่ายๆแบบเกรดเอ แต่ว่า สรุปง่ายๆว่าเขาไม่ได้ใช้มูลสัตว์ที่เป็นประเภท ที่มีเขาเรียกไฟเบอร์สูง เหมือนงัว
ครับ
งัวเขาจะกินหญ้า ทีนี้ให้สังเกตได้ว่า กระบวนการเพาะเห็ดเศรษฐกิจเนี่ยเขาต้องใช้ถุงขี้เลื่อย มานึ่ง แล้วก็หยอดเชื้อเข้าไป
อือฮึ
มันต้องมี พื้นที่ให้เส้นใยเดิน มันถึงจะเกิดกระบวนการของ เชื้อราเห็ดเชื้อเห็ดราได้
อือฮึ
ทีนี้ก็ถ้าหากว่าเป็นมูลไก่ ไอ้นี่ถึงจะมีไอ้ เอ็น พี เค สูงสำหรับพืชมันไม่ใช่สำหรับเชื้อราเห็ด
อือฮึ
นะเมื่อมาพัฒนาทีแรกก็ก็มุ่งไปที่มูลวัวแห้ง
ครับ
เชื้อเขาก็เดินดี แต่ทีนี้มูลวัวแห้งก็มีปัญหาว่าเออมันเป็นก้อนมันไม่ไม่ป่นแบบนี้นะคือคือสภาพของเนื้อ ไฟเบอร์ของมันเนี่ยมันใช้งานยากต้องมาตีป่นต้องลงทุนซื้อเครื่องตีป่นมาแล้วก็คุณค่าสารอาหารของมันเนี่ยมันก็จะต่ำกว่ายิ่ง งัวชาวบ้านนี่นะกินแต่หญ้าถ้างัวฟาร์มมันก็อย่างมูลไส้เดือนไส้เดือนเนี่ยต้องกิน มูลวัวนม
ครับ
ที่มีอาหารมีอะไรพร้อม
ครับ
กระบวนการที่มาเนี่ย คือมันมีการบริหารจัดการมาให้แล้ว
ครับ
ด้วยไส้เดือนกินมูลวัวแล้วถ่ายออกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดละเอียดเม็ดป่น แล้วพอเราเอามา อัดเม็ดคือก่อนจะอัดเม็ดเนี่ย ผมก็จะให้อาหารเห็ดเข้าไปคลุกกับอาหารเห็ด ที่เห็ดต้องการที่เชื้อราเห็ดต้องการคลุกเข้าไป ให้พร้อมเลย เสร็จแล้วก็ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปใส่ทั้งสองอย่างทั้ง เยื่อใยและสปอร์ ใช่ไหมมันมี two in one โอกาสเกิดก็จะสูง
อืม
ถ้าเกิดเร็วก็เส้นใยที่มันมันจำศีล กระจายออกมาก็โอกาสได้เลย
อืม
แต่ถ้าหากว่าเออคุณไม่ได้คือความชื้นมันหมดเส้นใยน็อกไปเหลือสปอร์สปอร์ใช้เวลาเป็นปี ใช่ไหมเหมือน อ่าถ้าไปส่องกล้องดูเขาบอกว่าสปอร์เห็ดเนี่ย มันเหมือนกับมะขามเลยมันมีตัวเคลือบ
ครับ
ตัวเคลือบสปอร์ก็คือ ไอไอเม็ดพืชต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะมีตัวเปลือกหุ้มเมล็ดที่หนามากบางอย่างเราจะปลูกเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยต้องแช่น้ำต้องลวกน้ำร้อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหมไอ้ไอ้นั่นคือกระบวนการชีวิตของของของพืช เมื่อเรามาเรียนรู้เออเรื่องเห็ดมันก็เหมือนกันไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นมันจะมีอายุเหมือนกับ เอาเม็ดพืชไปเพาะเม็ดบางอย่างมันไม่พักตัวมันเกิดเลย
อืม
แต่เม็ดพืชบางอย่างไปปลูกอีกปีมันถึงจะเกิด
อืมอืม
ลักษณะคล้ายๆกับสปอร์
อืมครับ
เพราะเราได้ทางด้วยความเข้าใจอย่างนี้แล้วปั๊บก็ มาคิดแล้วก็ได้มามาเจอพ่อธงชัยเนี่ย ก็คือทั้งคือคือหนึ่งความไว้วางใจได้ก็คือ ถ้าเลี้ยงไส้เดือนมีสารเคมีไม่ได้เลย
ครับ
ใช่ไหมเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องกินกินมูลวัวนม
ครับ
แล้วกระบวนการของการกินของไส้เดือนเนี่ยมันก็ มันไม่มีฟันไม่มีน้ำย่อย
อืม
มันใช้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของมันไปสร้างเอนไซม์
ครับ
ให้เอนไซม์มาย่อย
ครับ
เพราะฉะนั้น จุลินทรีย์จำนวนมากไม่รู้ชื่ออะไรบ้าง แต่หลายตัวมากที่เขาทำงานร่วมกันจุลินทรีย์เหล่านี้ถ้าอยู่ในท้องไส้เดือน แล้วสามารถจะดำรงชีวิตสร้างวัฏจักรชีวิตได้คือจุลินทรีย์ตัวดีทั้งหมด
ครับ
ไม่มีจุลินทรีย์ตัวร้ายเลยที่ไปอยู่กับเขาได้เพราะจุลินทรีย์เนี่ยมันมีคุณสมบัติอยู่อย่างนึง ในการส่งเสริมและทำลาย จุลินทรีย์มันก็จะส่งเสริมกันให้มีชีวิตไปเจอจุลินทรีย์ตัวไม่ดีไอ้พวกตัวดีหลายตัวมันทำลาย
อืม
ทำให้เกิด ความบริสุทธิ์ ที่นำไปใช้ประโยชน์ทางบวกได้ทั้งหมด
ครับ
งั้นมูลไส้เดือนเนี่ยก็ กลายว่าผมเอามาแทนแทนมูลวัวแห้ง
ครับ
แล้วดีกว่าเนี่ยค่าคุณค่าทางอาหารสักสิบเท่า
ครับ
แล้วก็ไปไปสังเกตเห็นในการเดินเส้นใยของเขาเนี่ยหนึ่งความเป็นไฟเบอร์ ที่เส้นใยเห็ดต้องการ ครบพร้อมสอง ธาตุอาหารสูงมาก ถ้าหากว่าเราเอาจำศีลใส่ถุงไว้อย่างนี้แล้ว
ครับ
เวลาเอาไปใช้ เวลาเอาไปใช้ก็ไปกำใส่ ให้ความชื้นเอายากถ้าหากไม่ใช่หน้าฝนนะถ้าหน้าฝนไม่ต้องทำอะไรขุดหลุมให้ให้ใกล้ๆรากให้เห็นรากแล้วก็
อืมอืมอืม
หยอดใส่ไปหรือไปหยอดใส่ในถุงเพาะกล้า
ครับ
แค่นั้นก็จบ นะคือกระบวนการถ้าทำหน้าฝนแต่พอหน้าแล้งปั๊บ ขุดหลุม นะแล้วก็ให้ความชื้นในหลุมแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะแล้วก็กลบด้วยใบไม้แห้งแถวนั้น
อืม
ลงไปแล้วก็คลุมด้วยถ้ามีโอกาสมีหญ้าแห้งฟางแห้งอะไรคลุมทับไว้ มันก็จะเก็บความชื้นไว้ได้หลายวันคุณก็ไม่ต้องทำงานทุกวัน
อืม
นะครึ่งเดือนเรามาลดน้ำใส่อีกทีหนึ่งกระบวนการของเขาก็ไปได้
อื
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัวนี้คือความสำเร็จ
ม ครับ
ในเป้าหมายของของกิจกรรมการเลี้ยงเชื้อเห็ดเราจะได้ทั้งเส้นใยและก็สปอร์ เมื่อวันนี้ก็สรุปง่ายๆว่าผมทำมามาหาพ่อธงชัยเป็นรอบที่สามแล้ว
ครับ
นะก็เอาไปครั้งละห้าร้อยกิโล
ครับ
กิจกรรมผม คือสิ่งที่ผมทำผ่านมาเนี่ยพอผมไม่ใช้มูลไส้เดือนแล้วความมั่นใจของผมว่าไปถึงมือมือคนเอาไปใช้แล้วมันได้ผลแน่นอนรอบก่อนๆผมยังไม่ไม่มั่นใจเท่านั้น
อืม
ถึงจะเห็นตัวเชื้อขาวอะไรเงี้ยก็มันฝังเข้าไปได้ไหมไอ้มูลไก่อัดแห้ง
อ่าอ่า
นะแล้วมันแข็งมาก เส้นใยเจาะเข้าไปได้หรือมันจะเคลือบอยู่แต่ข้างนอก
อื มมัน ง่ายๆคือมันไม่พรุนเนาะพี่เนาะ
เออใช่พอตัวนี้ปั๊บเราคลุก
ครับ
คลุกตั้งแต่เป็นมูลไส้เดือน
คลุกตั้งแต่ต้นทางก่อนที่เราจะเข้ากระบวนการอัดเม็ด
ใช่ก่อนจะไปอัดเม็ด
อ๋อ
พออัดเม็ดเสร็จผมก็มาบ่ม
ครับ
บ่มให้เส้นใยมันเดินเต็มที่เลยอ่าลาจะขึ้นขาวไปหมดเลย
อื ม
พอ บ่มได้เจ็ดวันผมก็จะเกลี่ย
ครับ
เกลี่ยออกให้มันแห้งเกลี่ยเนี่ยคือเราทำแห้งโดยอยู่ในร่ม ไม่ไปตากรังสี ยู วี ไม่ได้ไปฆ่าเส้นใยไม่ได้ไปฆ่าสปอร์ กระบวนการเขาก็สู่ระบบจำศีลเพราะเขายังมีชีวิตที่เขาเขาไม่ได้อ่อนแออะไรไปเลย
อือฮึ อือฮึ ครับ
ก็คือเข้าไงตอนนี้เขาเข้าไงอยู่ในอยู่ในมูลไส้เดือน
อ่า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 ครับ
เราพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็มีความชื้นจัดการบริหารจัดการเรื่องความชื้นให้เขาแล้วดูแลหน่อย ก็แค่นั้นจบ
อืม
นั่นโดยสรุปให้ให้ ให้อาจารย์ธงชัยฟังนี่ก็คือ ในส่วนของผมเนี่ยตอนนี้ผมประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ว่าจะใช้ใช้อะไรเป็นเบส
ครับ
ในการทำ ก็คือมูลไส้เดือน
ครับ
จะไม่ไปทางอื่นแล้วเพราะว่าเอ่อ จาก ความที่ตัวเองศึกษาโอ้ยมูลไส้เดือนดีที่สุดแล้ว
ครับ
ค่า เอ็น พี เค คือค่าความเป็นปุ๋ยเอาอย่างนี้ก่อนเมื่อเราไปใส่ต้นไม้คือคือตัวเนี้ย <coughs> เป็นกุศโลบายของผมทำไมใช้ เชื้อราเห็ดเข้าไปอยู่ในเม็ดปุ๋ย แต่ก่อนเนี่ย เราต้องเอาเชื้อราเห็ดไปให้ต้นไม้
ครับ
แล้วก็พยายามให้เชื้อราเห็ดเนี่ยไปเกาะรากต้นไม้
อ่า
แต่พอเราใช้ปุ๋ย สังเกตได้ใช่ไหมว่าถ้าเราไปลืมถุง มูลวัวไว้ใต้ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง
ครับ
คือ
ลาก
ไม่ได้เทออกรากเขาจะขึ้นมาทั้งถุงเลย
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
ก็คือกลิ่นของปุ๋ยกลิ่นกลิ่นของอาหารของเขาเนี่ยรากไม้เขารู้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสองทางวิ่งมาหากันก็คือส่วนหนึ่งเส้นเส้นใยของของเห็ดราทำงาน กับ พืชเนี่ยสร้างรากฝอยเอามาหา
ครับ
ต่างฝ่ายต่างเดินเดินเข้าหากันครึ่งทาง
อืมอืม อื
แล้วก็ต้นไม้ก็สมบูรณ์ด้วยเขาก็ได้มูลไส้เดือนไป
ม ครับ
อันนี้คือกุศโลบายที่คิดแล้วว่าเอ้ยมันใช่ เราเพียรไปเอาเชื้อเห็ดไปใส่เพียรเท่าไหร่ถ้าเกิดแรงมาแล้วเราไม่ไปรดน้ำไม่ไปดูแลให้ความชื้นต่อ ก็เป็นศูนย์ไปคือลงทุนศูนย์เปล่า
อืม อืมอืมอืม
ศูนย์เปล่าไม่ไงตัวนี้จะอยู่ได้จนนู่นแหละไปชนฝนหน้า
ครับ
และกระบวนการของชีวิตก็จะเกิดแน่นอน
ก็เท่ากับว่าเราได้ได้ ได้สองอย่างเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราได้ปุ๋ยใส่ต้นไม้
อ่าได้ปุ๋ยใส่ต้นไม้
ได้เชื้อเห็ด
ใช่
ที่รอการเกิด
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาจะเอื้อต่อกันเนาะ อ่าทีนี้ อ่า สมมติว่าหลายๆท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่สนใจ อยากอาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอ่า คุณพี่ช่วยแนบเบอร์โทรให้ด้วยครับเผื่อจะได้